ใครรู้จักโอเค ไม่มีใครรู้จัก โอ้โห สปายคีครับรออะไร
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
สปายคีครับรออะไร กูจะเปลี่ยนสี สปายคีครับรออะไร เป็นกับเพื่อน
พี่เป็นสตรีมเมอร์เหรอ
เอ้าเก็บสีแดงไม่ได้
ทำไมหน้าคุ้นจังเลย
เอ้า
หน้าคุ้นคุ้น
เฮ้ยเก็บสีแดงได้แล้ว
ก็เหรอ
เก็บสีแดงได้แล้ว เดี๋ยวเราดับไฟก่อน
พี่ไม่คุยกับหนูเลย
เดี๋ยวเราดับไฟแล้วกินโซดาก่อน เราเก็บสีแดงนะ
โซดาใช่ไหม อร่อยไหม
เจอศพสีน้ำตาลสองตัว ผมเดินไปห้องไฟแล้วผมเจอศพสีน้ำตาลสองตัว ผมเดินไปห้องไฟกับเพื่อนผมใช่ไหม
ใช่ครับแต่เพื่อน ผมไม่เห็นมีคนมุดท่อไปอ่ะ แต่สีอะไรไม่รู้อ่ะมันมุดไปแล้วอ่ะ มันมีบทบาทอะไรบ้างวะ
ก็อย่าไปโหวตมันมีโจ๊ก แดงคนดี
ผมอยู่กับฟามิน แล้วก็เพื่อนผม แล้วก็สีเขียวสองคน หาย เพราะฉะนั้น ผมโหวต สีเขียว ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวผมยิง
ให้นายอำเภอไปยิงสีเขียวก็ได้
ดับเบิล
ให้นายอำเภอไปยิงสีเขียวก็ได้เผื่อสีเขียวอ่ะมันอาจจะเป็นฝ่ายกลางก็ได้ กดข้ามก่อนเผื่อสีไม่เขียวก็ฟ้านี่แหละที่เป็นฝ่ายกลางอ่ะ นายอำเภออ่ะช่วยไปยิงเขียวได้ไหม สีแดงน่าจะเป็นคนดี
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าผมอ่ะเจอศพที่ห้องไฟอ่ะ ผมเดินมากับเพื่อนผมนะ
เป็นโต AI
ไม่ได้จะ ไม่รู้ว่าตัวแฝงน่าจะ double kill ไปแล้ว เพื่อนผมอ่ะมันเป็นไอ้นั่นเป็นกับดัก
อย่าลืมรอหมอด้วย มันมีนินจา
มันมีนินจาว่ะ
มันมีนินจาครับ
สปายนี่โคตรตึงเลยอ่ะ เพื่อน ให้นายอำเภออ่ะไปยิงไอ้เขียวดีไหมถ้ามันตายเองพวกเราฆ่าสีเขียวเลย
จ๋า
เพื่อนรอให้ไอ้แดงอ่ะไปฆ่าไอ้สีเขียวก่อนอย่าเพิ่งฆ่า
อ๋อ
อย่าเพิ่งฆ่าไอ้แดงนะอย่าเพิ่งฆ่าไอ้แดง
หนูมาร์คเกี่ยวไปแล้วว่ามันเกิดโดนเกี่ยวอ่ะ
ไม่อย่าเพิ่งฆ่าเขียวนะ
น่าจะหนูเผื่อมาร์คเกี่ยวไปอ่ะ ไม่เป็นไร
เอาสีเขียวไม่ใช่เหรอ
ทำไม ไอ้เบอร์ตามเรา ทำไมกูกำลังจะชู
ข้ามข้าม
ขาวหรือเปล่า
เขียวไม่ใช่อ่ะ
เออเขียวเขียวไม่ใช่เพราะว่า
ฉันเป็น
เพื่อนหญิงแล้ว
ฉันเป็นซามูไรเพื่อนผมกับดัก ฉันเป็นซามูไร เพื่อนผมกับดัก อีเขียวอ่ะตายได้ไง อีเขียวตายได้ไงโหล สีฟ้าฝ่ายกลางอะ ไม่รู้อ่ะเพื่อนคุณโดนสวนเปล่า ไม่รู้เพื่อนคุณโดนสวนเปล่า อย่าโหวตสีฟ้านะสีฟ้าโจ๊กนั่นก็ เพื่อนเอางี้โหวตเขียวไหม
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วสีไหนเป็น สีขาวแน่นอน
อะไรของมึงกูเป็นซามูไรกูปกป้องสีฟ้าสีฟ้ามันตายเอง กูซามูไร เอาเขียวไป เพื่อนโหวตเขียวจะได้เสมอ แล้วก็เพื่อนโหวตเขียวจะได้เสมอ
ถ้าผมไม่เป็นโหวตขาวนะ
เพื่อนโหวตเขียวเลยโหวตเขียวเลยจะได้เสมอ
ถ้าผมไม่เป็นอะ
ผมอยู่กับสีฟ้ามินิฮ่องกงครับ
เพื่อนโหวตสีเขียวเลยจะได้เสมอ เพื่อนทำไมไม่โหวตสีเขียวอ่ะจะได้เสมอ เดี๋ยวดับไฟดอกล่อมันเอง กูเก็บสีไม่ได้สักตัวเลย เก็บสีเขียวได้แล้ว เรียบร้อย สุดยอด
มึงเป็นแล้วมึงไม่กดโหวตอ่ะไอ้โง่เอ้ย
โนนี่เน่
มึงไม่กดโหวตอ่ะ
ดีนะเพื่อนเราไม่ต้องแก้ไฟก็ได้เดี๋ยวตาย โนอีเน
มัน
อันเตรดีโดดาโซน
โคตรโง่เลยพวกนั้นไหนหามึงโหวตเหรอทำไมมึงไม่กดโหวตวะ
โนนี่เน
อุ๊ปส์ สายเกินไปแล้วที่จะคิดออกตอนนี้
ทำทรงสปายอ่ะทำทรงสีแดงมาแปลงร่างเป็นเรา ทำทรงสีแดงมาแปลงร่างเป็นเรา อุ้ยดีนะไอ้เขียวนี่มันเป็นนายอำเภอเนี่ยกูซวยเลย กูซวยเลยกูดู สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันบ๊ายบาย